สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีมังกรนะครับ เป็นการพยากรณ์ประจำเดือน มกราคม 2566 นะครับ ก็เป็นปี ใหม่แล้วนะครับ เปิดศักราชใหม่ มาดูซิว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นในเดือน มกราคมนี้ ดวงดาวจะมีอิทธิพลต่อท่านอย่างไรบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรดาวประจำตัวก็คือดาวพระเสาร์นะครับเดือนนี้เดินดีแล้วนะครับ ดาวพระเสาร์เดิน ในเรือนของตัวเอง ในราศีมังกรเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรแล้วเดินเสริฐด้วยให้พลังแรงนะครับ เดือนนี้สุขภาพท่านก็จะแข็งแรงนะครับ คนที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะดีขึ้น คนที่แข็งแรงอยู่แล้วก็จะมีความมั่นคงนะครับ ทางด้านสุขภาพร่างกายอารมณ์ต่างๆนะครับ ทำงานได้กระฉับกระเฉง ในเดือนนี้มี ดวงดาวเนี่ยมีอิทธิพลสัมพันธ์ กับการงานของท่านมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ๆนะครับ เนื้องานที่สำคัญ งานที่พบปะผู้คน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลง สถานที่ทำงานใหม่ หรือองค์กรใหม่ หรือได้รับการโยกย้ายไปในที่ใหม่ๆเนี่ย ท่านทำได้ดีนะครับ ประกอบกับดาวพระพฤหัส เรียกว่าได้ตำแหน่งโยกหน้า ทำให้ท่านเนี่ยได้รับการ เรียกว่า เขาเรียกว่า ชี้นำการชี้แนะการ ชักจูงจากผู้ใหญ่นะครับ ชักจูงไปในทางที่ดีนะครับ ไม่ใช่ชักจูงไปในทาง ชวนเชื่อนะครับ เรียกว่า ให้การสนับสนุนที่ดีมาก สัมพันธ์ไปรวมถึงคนที่ทำธุรกิจท่านก็จะได้คู่เจรจาที่ดีที่มีประโยชน์นะครับ มีคนคอยที่จะปรึกษาหารือทางด้านความรู้ ทางด้านกฎหมายทางด้านกระบวนการต่างๆนะครับ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวท่านนะครับ ในการเปิดศักราชของ ปีนี้นะครับ ในเดือนแรกนี้นะครับ ทีนี้อาจจะมี งานด่วนๆที่เร่งๆนะครับ ที่อาจจะต้องทำให้ท่านเนี่ยมีความเหนื่อยยากลำบากกายมากกว่า ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นรากฐานต่อไป เพราะว่าดาวตอนนี้เดิน เป็นปกติดีนะครับ ในทิศทางที่ดีด้วย รวมทั้งดาวประจำตัวและดาวกัมมะของท่านนะครับ สำหรับ เรื่องการเงินนะครับ การเงินเดือนนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายที่มัน มากกว่าปกติสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเรียกว่าดาวการเงินของท่านเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนที่ เป็นธาตุเรียกว่าธาตุลมกับธาตุไฟมันเจอกันง่ายนะครับประกอบกับมีดาวบาปเคราะห์ดาว มฤตยูดาวพระราหูต่างๆนะครับ เข้าไปสัมพันธ์กัน ก็อาจจะเป็นการใช้จ่ายดูแลบุคคลในบ้าน นะครับ การใช้จ่ายเพื่อทรัพย์สิน ขนาดใหญ่หรือการใช้จ่ายที่ท่านไม่คาดคิดมาก่อนแล้วมันเป็นดาวอารมณ์ด้วยดาวพระราหูเนี่ยดังนั้นต้องยับยั้งชั่งใจนะครับอาจจะอยากได้นู่นได้นี่ สินค้าที่มัน เรียกว่าสินค้าฟุ่มเฟือยอาจจะเป็นสินค้าแบรนด์เนมสินค้าอะไรที่มัน ต้อง ใช้จ่ายในราคาที่สูงอยู่นะครับเรามาระวังนิดนึงนะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับ ทางด้านความรักในเดือนนี้รู้สึกว่ามันมีดาวที่ส่งแสงไปยัง ภพปัตตนินะครับ ถึงกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเดือนนี้ท่าน อาจจะมีกิจกรรมทางด้านความรักมากขึ้นนะครับ อาจจะ มีความรู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยมันไปเข้าตา คนอื่นถูกตาต้องใจอาจจะมีอารมณ์หึงหวงกันได้นะครับในเดือนนี้ทำให้ท่านเองเนี่ยมีความหม่นๆอยู่ในใจหวาดระแวงบ้างอะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงการที่ท่านอาจจะไปพบเจอคนใหม่ๆนะครับเพราะมันไปอยู่ในสัมพันธ์ในภพของการพบปะเจอใหม่ๆแต่มันไม่ได้ผูกพันจิตใจอะไรมากนะครับอาจจะมีความ รื่นเริงไปในทางนั้นคู่ของท่านก็อาจจะมีประเด็นนะครับที่ทำให้ต้องมีความ หวาดระแวงกันนะครับจ้องจับผิดอะไรกันบ้างในเดือนนี้นะครับก็เรียกว่าความรักของท่านเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อย ราบรื่นเท่าไหร่นักนะครับเกิดจากทั้งเขาและเรานะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในเดือนนี้ การงานของท่านเด่นมากนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชที่ดีแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ